ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 1 สิงหาคมก็เป็นเริ่มต้นเดือน ซึ่งก็ถือว่ามีข่าวดีกับไทยเราเยอะมากกับแนวชายแดนรวมไปถึง เรื่องของการนำคณะทูตนั้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังจากที่ประกาศหยุดยิงไปแล้ว และที่มันน่าชื่นชมที่สุดครับไทยของเราก็สามารถล้มแผนเขมรได้สำเร็จทำให้ทั่วโลกนั้นตาสว่างหลักฐานชัดเจน พร้อมกับเขมรมีการตอบรับที่เราจะยกเลิกการเดินทางไปประชุม GBC ที่พนมเปญก็เลยโยกมาประชุมที่ประเทศมาเลเซียแทน ซึ่งงานนี้ทางกองทัพของไทยเราก็ถือว่าแก้เกมได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการไม่ส่ง 18 ทหารเขมรในวันที่ 1 สิงหาคม และก็มีการบอกว่ายังซักถามทหารเขมรยังไม่เสร็จ โดยเรามาเริ่มที่เรื่องราวอัปเดตล่าสุดกันก่อนเลยนะครับที่กองทัพบกนั้นนำคณะทูตทหารสื่อต่างประเทศ ลงพื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกษในส่วนที่กัมพูชานั้นยิงถล่มโรงเรียนและก็โรงพยาบาลของเรารวมไปถึงปั๊มน้ำมันในวันแรกของการปะทะกันเลย ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับแนวการรบแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามีการโจมตีพลเรือนแบบชัดเจนแจ่มแจ้งมาก โดยก็เป็นทางฝั่งของผู้ช่วยรัฐมนตรีครับประจำกระทรวงการต่างประเทศ รวมไปถึงทีมของกองทัพเนี่ยในฐานะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้นำเอกอัครราชทูตและก็อุปทูตทั้ง 11 ประเทศ รวมไปถึงคณะทูตทหาร 23 ประเทศครับเห็นด้วยตา 28 คน เพื่อที่จะลงพื้นที่จริงในวันนี้จะได้รู้กันว่าสุดท้ายแล้วไทยเราพูดจริงหรือว่ากัมพูชาพูดหลอกแต่หลักฐานมันชัดมากนะครับถ้าเกิดว่าต่างชาติไม่เชื่อไทยเราเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไง ยังรวมไปถึงสื่อต่างประเทศและก็สื่อไทย และเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงที่เดินทางไปกองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อที่จะลงพื้นที่สังเกตการและก็ประเมินผลกระทบจากการปะทะกันบริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะทหารฝั่งกัมพูชาครับได้ยิงเครื่องจรวด BM21 และก็ปืนใหญ่มาลงยังพื้นที่พลเรือนจังหวัดศรีสะเกษทำให้ได้รับความเสียหายรวมทั้งการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยเอกอัครราชทูตทั้งหมดที่เดินทางไปร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้เนี่ย23 ประเทศนะครับก็มีทั้งมาเลเซีย เมียนมา ญี่ปุ่น บรูไน ลาว อินโดนีเซีย สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ จีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ส่วนฝั่งของทูตทหารนะครับก็มีสวีเดน จีน มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา ปากีสถาน รัสเซีย ลาว แคนาดา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เวียดนาม อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ บรูไน อินโดนีเซีย เยเมน สิงคโปร์ อินเดีย เกาหลีใต้ และก็ฟิลิปปินส์โดยก่อนที่จะไปร่วมสังเกตการณ์นั้น คณะเดินทางครับก็จะเดินทางไปที่มณฑลทหารบก ค่ายสรรพสิทธิ์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อที่จะฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา แล้วหลังจากที่ฟังสรุปไปแล้วเนี่ยก็จะดูพื้นที่จริงเลย เพื่อสำรวจความเสียหายทั้งจุดสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันครับปตท.บ้านผืออำเภอหนองยาลาดจังหวัดศรีสะเกษที่ถูกทหารกัมพูชาเนี่ยใช้ BM21 ยิงใส่เรา รวมไปถึงยังมีโรงเรียนอีกนะครับก็เป็นโรงเรียนภูมิสรวิทยาตำบลเสาธงชัย จากนั้นก็จะไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซัมเมงที่ได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาทำให้ต้องสั่งอพยพแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยไปที่ปลอดภัยในทันทีซึ่งตอนนี้เนี่ยสภาพความเสียหายมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นปั๊มน้ำมันที่โดนในวันแรกนะครับแล้วก็ยังมีรพสต.ซัมเมงได้รับความเสียหายหนักมากๆแล้วปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถเปิดให้บริการได้เลยรวมไปถึงเราก็จะพาคณะเนี่ยไปเยี่ยมชมประชาชนที่ศูนย์พักพิงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อไปดูความเป็นอยู่หลังได้รับความเดือดร้อนจากการที่กัมพูชานั้นยิงปืนใหญ่จนเราก็ต้องอพยพประชาชนเนี่ยเรือนแสนกันเลยถามว่าเรากับเขมรเนี่ยน้ำหนักฝั่งไหนมันมากกว่ากันแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นฝั่งเราที่มีความเสียหายจากระยะแนวปะทะเนี่ย30 กิโลซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยแล้วคิดดูว่าต่างชาติเนี่ยเขาจะเชื่อฝ่ายไหนส่วนกัมพูชาที่เขาพาไปดูก็พาไปดูช่องอานม้าในพื้นที่แนวชายแดนซึ่งก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มันต้องปะทะกันอยู่แล้วจุดนั้นนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยทางเขมรเขาจะไม่ได้มีการลงไปดูบ้านเรือนของประชาชนเลยเพราะส่วนใหญ่มันก็ไม่พังแต่จะเป็นการไปดูตามแนวชายแดนมากกว่าส่วนไทยเราเนี่ยห่างจากแนวชายแดนมา30กิโลโอ้โหก็มันห่างไกลมากนะครับการที่จะตั้งระยะยิงแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการจงใจที่จะโจมตีพลเรือนฝั่งไทยของเราก็เรียกว่างานนี้อาจจะตาสว่างกันทั้งโลกเลยก็ว่าได้จากที่เขมรเขาพยายามปลุกปั่นข่าวพยายามเต้าข่าวขึ้นมาซึ่งก็อาจจะกลายเป็นประเทศที่ไม่น่าเชื่อถือไม่น่ามีความไว้ใจกับในเวทีนานาชาติก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าหลังจากมีการลงพื้นที่แล้วเนี่ยจะมีการแถลงอย่างไรจากกองทัพหรือว่ารัฐบาลเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรียกว่าเรื่องนี้เราชนะแบบเด็ดขาดเบ็ดเสร็จที่ล่าสุดนั้นกองทัพภาคที่2ครับก็มีการล้มแผนส่งตัว18 ทหารเขมรในวันที่1สิงหาคมนี้โดยก็ยังซักถามไม่เสร็จนะครับจะส่งกลับเพียงแค่ทหารที่มีอาการบาดเจ็บและก็ป่วยจิตเวช2คนทางช่องจอมส่วนอีก18คนนั้นขอซักถามให้เสร็จก่อนแล้วค่อยนัดส่งตัวกลับอีกครั้งหนึ่งแม่ก็ถือว่าเดินเกมรุกแบบเต็มสูบจริงๆนะครับการที่เรายังชะลอการส่งตัวแบบนี้เนี่ยมันทำให้มีข้อต่อรองกับเขมรเยอะมากถ้าเกิดเขมรเขาไม่ตอบตกลงกับเรานะก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่สนใจทหารเลยหรือเปล่าทั้งที่ข้อเสนอของเราก็ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นซึ่งเราเสนอไปเนี่ยก็คือการที่ไม่ไปร่วมประชุม GBC ที่พนมเปญนะครับจะโยกย้ายมาประชุมที่ประเทศมาเลเซียเองโดยทหารที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแขนหักเลยนะครับแล้วก็มีบาดแผลเน่าที่สะโพกด้านขวาเป็นรูขนาดใหญ่หลังจากที่เรารับตัวได้เนี่ยก็ทำการรักษาขั้นต้นไปแล้วส่วนอีกคนนึงก็ป่วยจิตเวชนะครับเหมือนกลัวสงครามยังไงไม่รู้กับทหารของเขมรส่วน18คนเนี่ยต้องอยู่ก่อนต้องรอก่อนซักถามยังไม่เสร็จแล้วก็ทำให้ล่าสุดนั้นเขมรก็เลยเห็นชอบข้อเสนอของไทยเราในการจัดประชุม GBC ที่ประเทศมาเลเซียครับและก็เสนอให้มีตัวแทนจาก3ประเทศก็คือมาเลเซียสหรัฐและก็จีนเข้าร่วมสังเกตการด้วยแม่จะกลัวอะไรครับเขมรก็ ชวนแต่ชาติมหาอำนาจนะที่เข้ามาร่วมวงในการเป็นมือที่ 3 ครั้งนี้สหรัฐอเมริกากับจีนก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะมีส่วนร่วมแบบส่วนร่วมเยอะมากและก็มาสนใจแนวชายแดนเล็กๆระหว่างไทยกับกัมพูชาปกติเนี่ยชาติใหญ่ๆเขาจะไม่สนใจนะครับก็จะส่งตัวแทนมาทั้งอาเซียนหรือว่า big name ในเอเชียอื่นๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขมรก็เอาจนได้นะครับเอาเรื่องนี้เนี่ยไปเวทีนานาชาติเวทีทั่วโลกจนโดนัลด์ทรัมป์ต้องลงมาเล่นเองซึ่งสื่อกัมพูชาล่าสุดครับออกมารายงานเหมือนกันว่าพลเอกเตียเซียฮารองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเองเนี่ยได้มีข้อตกลงตอบกลับไปยังพลเอกณัฐนาคพาณิชย์ซึ่งก็เป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยเราที่ได้ยื่นข้อเสนอไปในการจัดการประชุมพิเศษหรือว่า GBC ซึ่งเราปฏิเสธไปก่อนหน้านี้นะครับที่จะไปประชุมที่พนมเปญก็เลยจัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียแทนในระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคมผมคิดว่าเป็นหนึ่งแรงกดดันนะที่เรายังไม่ส่งตัวทหารเขมรแบบนี้เป็นการล้มแผนเลยแล้วเขมรก็น่าจะเพลียงพล้ำต่อเราได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดพวกเขาปฏิเสธแบบข้อเสนอที่มันสามารถรับได้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าทอดทิ้งทหารของตัวเองแล้วเรากลับกลายเป็นดูแลดีด้วยนะครับกับทหารของเขมรทั้งได้กินข้าวฟรีได้นอนที่ดีๆไม่ได้มีการทรมานแต่อย่างใดเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดกันบ้างที่มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าปัจจุบันนั้นทหารเขมรเองยังยั่วยุทหารไทยทั้งคืนเลยมีการลอบตัดลวดหนามป้องกันเข้ามากวนไทยเราไม่ให้นอนแต่ว่าทหารไทยเราเนี่ยยิงไม่ได้นะครับเพราะมีคำสั่งห้ามยิงพร้อมกับเขมรนั้นมีการสร้างป้อมปราการและก็เสริมอาวุธในปราสาทตาควายแล้วเรียกว่าการเสริมแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ายึดปราสาทตาควายและสร้างอาณาเขตซึ่งเป็นรายงานจากแนวหน้าในพื้นที่นะครับว่าสถานการณ์บริเวณตาควายเนี่ยแม้ว่าจะมีการหยุดยิงเนี่ยแต่เขมรก็ยังเข้ามาก่อกวนไม่เลิกเลยโดยยิงปืนแก๊ปก่อกวนจนถึงเช้าถึงจะหยุดนะครับซึ่งแค่นั้นก็ยังไม่พอนะทหารของเขมรเนี่ยยังจะมีการวางทุ่นระเบิดเพิ่มเพื่อป้องกันไทยเราขยายพื้นที่ไปเนิน350ให้ได้แบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสะท้อนเจตนายั่วยุให้ฝ่ายไทยยิงก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดก่อนเขมรก็พร้อมที่จะปะทะเช่นเดียวกันแต่ทหารไทยเราต้องอดทนไว้นะครับเพราะถ้าเกิดเราไปยิงแบบเปิดเขาก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเข้าทางเขมรมากขึ้นถึงแม้ว่าเราอยากจะยิงก็ตามตอนนี้เนี่ยกำลังพลแนวหน้าของไทยเราก็ถือว่ายังอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมากๆกับปราสาทตาควายที่ยังมีการเว้นระยะกันเนี่ยฝั่งละ50เมตรจากโซนปราสาทแล้วเขมรก็ยังทำผิดข้อตกลงต่อเนื่องเลยนะครับทั้งเสริมกำลังเสริมอาวุธและสร้างป้อมไว้ในปราสาทตาควายไว้ด้วยนี่นะครับที่เขาบอกว่าเป็นประเทศเป็นชาติที่ไว้ใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้โดยในพื้นที่ปราสาทตาควายครับเดี๋ยวผมขอเล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือภารกิจบังกะลอตอร์ปิโดก็คือทำลายบังเกอร์ของเขมรด้วยการรุกคืบกับวันเจรจาหยุดยิงซึ่งภารกิจนี้เนี่ยเป็นหมวดบุ๊กที่บาดเจ็บสาหัสกับการโดนทุ่นระเบิดของเขมรเองโดยได้รับภารกิจก็คือเข้าตีที่มั่นข้าศึกเนิน 350 ในพื้นที่ปราสาทตาควายก่อนที่จะถึง deadline หยุดยิงไม่กี่ชั่วโมงเพราะถ้าหากเราสามารถยึดเนิน350ได้เนี่ยชัยภูมิของเราจะสูงกว่าจากทหารเขมรครับก็จะชิงความได้เปรียบในการยึดปราสาทตาควายคืนแต่กลายเป็นว่าฝั่งของเขมรเองวางทุ่นระเบิดไว้เยอะมากเพื่อป้องกันการรุกของฝ่ายไทยได้ซึ่งก็คือภารกิจบังกะลอตอปีโดแต่หมวดบุ๊กเองครับก็ได้เหยียบกับระเบิดทำให้บาดเจ็บสาหัสเสียก่อนเราก็เลยไปไม่ถึงกับเนิน350แต่ถึงอย่างไรแล้วตัวปราสาทเนี่ยไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าเราจะแพ้หรือว่าชนะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกแหละเราสามารถยึดปราสาทได้แล้วแต่เราไปตั้งฐานที่มั่นตรงนั้นไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถยึดเนิน350ได้เนี่ยเขมรยังไงมันก็เอาตัวปราสาทไปอยู่ดีนะครับเพราะมันเป็นที่มั่นเป็นชัยภูมิสำคัญมากกับเนิน350ซึ่งไทยเราตอนก่อนจะถึง deadline เนี่ยพยายามจะเข้าไปยึดตรงนี้เราไม่ได้มองปราสาทเลยนะพยายามจะรุกคืบไปให้ได้แต่พอมีกำหนด deadline หยุดยิงก่อนเนี่ยก็เลยทำให้ทหารไทยของเราไปไม่ถึงเนิน350แต่ว่าไปถึงตัวปราสาทนะครับแต่เราก็ไม่ได้ยึดแต่อย่างใดเนื่องจากอย่างที่ผมบอกชัยภูมิที่ตั้งเนี่ยมันเสียเปรียบมากๆแล้วมันก็อันตรายด้วยไม่มีบังเกอร์แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ในปราสาทตาควายครับฐานไทยเราก็คุมได้ทั้งหมดนอกจากเนิน350เท่านั้นผมเองก็คิดว่าไทยเราก็ทำถูกแล้วนะดีกว่าเสียพื้นที่ทั้งหมดไปและด่านไทยเราก็ตั้งเป้าดีมากนะครับขนาดเราเสียเปรียบแบบชัยภูมิเยอะเลยนะเราอยู่ต่ำกว่าแต่ว่าเอาพื้นที่กลับมาได้เยอะกว่าเดิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สุดยอดเรื่องราวที่ต้องคารวะด้วยหัวใจเลยซึ่งล่าสุดตอนนี้อัปเดตจากแนวชายแดนนะครับก็บอกว่ายามค่ำคืนไม่ได้ยินเสียงปืนแต่ฝั่งเขมรมีเสียงหมาหอนแบบประสานเสียงตลอดทั้งคืนเลยกับจังหวัดอุดรมีชัยและก็จังหวัดพระวิหารนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดครับหลังจากนี้เราก็ต้องมาตามดูกันต่อว่าในเวทีทางการทูตในเวทีสื่อโลกเนี่ยเราจะไปยึดพื้นที่สื่อได้หรือเปล่าเพราะการที่เปิดความจริงให้เห็นแบบนี้เนี่ยผมว่ามีน้ำหนักมากกว่าฝั่งของเขมรเยอะมากนะครับยังไงก็รออัปเดตติดตามกันผมเชื่อว่ามันจะเป็นผลดีกับไทยเราอย่างที่สุดกับการนำทูตทหารมาและก็เอกอัครราชทูตหลายต่อหลายประเทศมาร่วมสังเกตการแบบนี้เอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย